สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวบิสมี มิงมะ หลักสูตรศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาการพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแว้งค่ะ จากการศึกษาและสำรวจพื้นที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแว้ง ได้พบปัญหาก็คือระบบฐานข้อมูลออนไลน์ยังไม่สมบูรณ์ ข้อมูลไม่เป็นปัจจุบัน เข้าถึงยาก จากการสำรวจศึกษาข้อมูลเอกสารหรือสิ่งเรียนรู้ต่างๆ ส่งผลให้ข้อมูลที่ไม่ได้ครบถ้วนและไม่สามารถนำไปใช้พัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพได้คิดค้นนวัตกรรมกระบวนการมีส่วนร่วมของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแว้ง ในการจัดเก็บข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP เพื่อลดขั้นตอนที่ซับซ้อน และอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอแว้งในการใช้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ประกอบการสินค้า OTOP เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์สินค้า OTOP เป็นที่รู้จักและเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนมากขึ้น มีขั้นตอนการทำนวัตกรรมดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 เพื่อศึกษาสภาพปัญหาการจัดเก็บข้อมูลผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP โดยพบปัญหาของเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแว้ง ในการจัดเก็บข้อมูลของผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ระบบฐานข้อมูลออนไลน์ยังไม่สมบูรณ์ อีกทั้งข้อมูลไม่เป็นปัจจุบันเข้าถึงได้ยาก ไม่มีแหล่งเก็บข้อมูลอย่างถาวร ทำให้การรวบรวมข้อมูลผู้ประกอบการสินค้า OTOP มีความซับซ้อนเสียเวลาในการค้นหาของเจ้าหน้าที่ และข้อมูลที่รวบรวมไม่ได้ครบถ้วนไม่สามารถนำไปใช้พัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้เกิดแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรมกระบวนการจัดเก็บข้อมูลที่สะดวกและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขั้นตอนที่ 2 รวบรวมปัญหาและวิเคราะห์เพื่อคิดค้นสร้างนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหา หลังจากที่ได้พบปัญหาและได้วิเคราะห์ปัญหาได้เห็นถึงความสำคัญของปัญหาและได้คิดค้นนวัตกรรมกระบวนการมีส่วนร่วมของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแว้งในการจัดเก็บข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP เพื่อที่จะสะดวกในการค้นหาสินค้าผ่านเพจต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว ขั้นตอนที่ 3 ประชุมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอแว้งหาแนวทางแก้ไขปัญหาและคิดค้นนวัตกรรม หลังจากได้วิเคราะห์ปัญหาได้ประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอแว้ง ได้เสนอนวัตกรรม กระบวนการมีส่วนร่วมของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแว้งในการจัดเก็บข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกัน และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอแว้ง ได้เห็นด้วยในการที่จะสร้างนวัตกรรมกระบวนการมีส่วนร่วมของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแว้งในการจัดเก็บข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ขั้นตอนที่ 4 ศึกษาหาข้อมูลและออกแบบการสร้างนวัตกรรมเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา โดยศึกษารายละเอียดและคำปรึกษากับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอแว้ง เพื่อหาแนวทางในการออกแบบการสร้างนวัตกรรมเพื่ออำนวยความสะดวกมากที่สุด และทำให้ผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP อำเภอแว้งเป็นที่รู้จักและเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนมากขึ้น ขั้นตอนที่ 5 ทดลองการทำนวัตกรรม การจัดเก็บข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ก่อนที่จะประชาสัมพันธ์ในเพจต่างๆ จำเป็นต้องตรวจสอบและทดลองการใช้งานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ โดยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอแว้งและกลุ่มผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP เพื่อตรวจสอบความถูกต้องและความเรียบร้อยก่อนที่จะนำไปใช้จริง ขั้นตอนที่ 6 นำนวัตกรรมให้กับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอแว้งและผู้ดูแลเพจ สามารถไปใช้งานจริง เมื่อนวัตกรรมกระบวนมีส่วนร่วมของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแว้งในการจัดเก็บข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ผ่านการตรวจสอบและความถูกต้องใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ขั้นตอนที่ 7 ติดตามและประเมินผลในการไปใช้อิเล็กทรอนิกส์ผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP อำเภอแว้ง ที่นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพได้จัดทำนวัตกรรมกระบวนการมีส่วนร่วมของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแว้ง ในการจัดเก็บข้อมูลผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ในการเข้าถึงข้อมูลในรูปแบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อประชาสัมพันธ์สินค้า OTOP และลดการใช้จ่ายในการเดินทางอีกด้วยค่ะ การจัดทำนวัตกรรมครั้งนี้ ผู้จัดทำขอขอบคุณประธานหลักสูตร อาจารย์ที่ปรึกษาสถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และนักพัฒนาการอำเภอที่ให้การต้อนรับและอนุญาตให้ผู้จัดทำนำข้อมูลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการทำนวัตกรรม และขอขอบคุณนักพัฒนาการอำเภอ นางสาวรสนา ขุนศิลป์ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแว้ง